สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
มันก็อยู่ในร้านกาแฟเหรอเขาเรียก สั่งมันจะมาสั่งเดี๋ยวบอกให้เองด่ามันเลยเจ้าบริยางคองแข้งว่องไวยางเห็ดนั่นเห็ดนี่ให้ไว้
โอ้นี่นะ เห็ดสองสามดอก ว้าย ว้าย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 นี่นะคะตรงนี้เห็ด เห็ดแดงชอบขึ้นนะคะสิ ขึ้นป่าลูกรัง ยังมีอีกหลายที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะสิ แกงเห็ดเขาใส่เลยมั้ง แล้วค่อยแกงเอง ค่อยกับแกงไม่เป็นหรอกค่อยก็จะหัดแกง อ่ะเริ่มบรรเลงชิงฉับชิงฉับ
สองหม้อนะคะ อีกหม้อหนึ่งเราก็จะแกงเห็ดนะ
อืม
แต่เราให้น้ำเดือดก่อน อู้ดอก
ฮะ ใบยะนางไม่เอาใช่ไหมแกงเห็ด
ไม่ ไม่ได้ใส่ลุงสุวรรณ
เหรอ
แต่ว่ายาชีเราใส่สปะ
โอเคไม่รู้อ่ะนี่แหละ
นะคนผู้ไทยแกงเห็ดใส่ยานางบ่
เพราะว่า
แกงไม่เหมือนกันไงคนไทยเลยสับสน
เออ อันนี้แกงเจก็
<laughs>
ไม่เหมือนกันนะ
แต่ แต่ว่าถ้าแกงหน่อไม้ถึงจะใส่ยานาง
เดี๋ยวโอเคไหมพริกห้าหน่วยนี่
ฮะ
น้อยไปบอก
อีกสอง
อีกสอง
เพราะว่าเห็ดมันหลายเติบอยู่
อืม อ้าว อ้าวเกลือ
ใส่ปาก
ดูวิธีการตำและ เอฟซี ต้องติดตาม
ได้การเลยเตาสองเตาพี่น้อง อ่า ถ้าไฟติดก็ได้การค่ะ
อืม
อุบ่มีฝาบ่เอาฝามาปิดจังเดือดไว้
มีอยู่
เอาแจ๊
ตำแกพริกเนาะภาษาเนาะ
แจ๊กอยู่ไสหรอแม่แม่น
จ้า
ไปไหม ไปนอนรักษาตัวอยู่เนี่ยไหม ไปนอนพักผ่อน
ไปนอนประมาณ
ไปนอนพักรักษาตัวอยู่เบิด
สต็อปไว้กว่า เก็บมาเป็นอยู่
ลุง ลุงให้ยาชีพไปนอนพักผ่อน
เมื่อคืนคือบ่คือรับมาน้ำฉัน
โอ
อืมแล้วเถียงกัน
้ย เพิ่น
เถียงกันจังหน่อย
ยายเพิ่นนอนหลายเพิ่นก็เมื่อยคือกันนอนหลาย
เออ
เออ
มันก็บ่ได้ถึงคำว่านอน
อืมไอ้เพิ่นย่างไปย่างมานำ
อืม
อืม
มันก็พอย่างไปย่างแต่ว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
เออเพิ่นกันมานั่งทายกับหมู่นี่ละ
ไปไปมาหาเรานอนไป
ดูดูไปยึดโทรศัพท์ยายจี
ไปพักผ่อนหุ่นเดี๋ยวคนกับเปื่อยจังหน่อยน่ะย่างผู้หลายน่ะน่ะ
อืม
ไปหารับนอนเห็นรับแล้วก็ไปนอนพักผ่อนเงี้ยหุ่น
เสียงบัวถึงแล้ว
อืม
ค่อยก็มานี่ก็เพื่อค่อยมาน้ำสองคำเพื่อค่อยมา
มันก็แม่นอกแต่คนกับใจมาเบิ่งเอาบ่เชื่อว่าจะเบิ่งเอาคนเพิ่นจะคุย
ภาษาโอเคบ่หรือเฮ็ดแค่นี้บ่
ไปใส่เลย
เก่า
ใส่เลยบ่
คือหยามันทุ่มมาดีแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพริกไปลงหม้อนะตอนนี้
แกงเห็ดแกงเห็ด
ภาษาจะเป็นคนแกงเห็ดนะพี่น้อง
ใส่เลย
ใส่โรด
เออพวกแกงแกงปีกับแกงนั้นพร้อมบ่
ใส่เห็ด จ้างให้บ้านไปหาผัก
อืม
ตัวไม่พร้อม
ผักอีตู ไปหาใบแมงลัก
อืม อ่ะเทลงไป
อืม นั่นละ
ของเพื่อนนั่นนะโอ้สำลามัน
นั่นละแกงเห็ด
ยืดแล้วบ่ใส่ลงมาเนี่ยนะปุ๊
จักแล้ว
โอ้ยมันบ่ทันได้จืดแล้วเป็นนอแบบนี้
ของว้าวนั่นนะ
มันจักแล้วคอยกระต้ม
แกงหมูมันไม่เอา
แต่ว่าปกติเราไม่ไล่มันก็มาดมด้วยล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูออกเป็นมาเนี่ย
ต้องคืนนึง
ซิมเบิ้ง
อยู่เงื่อนหลังเดียวกันแท้ๆ
เราอยากกินบ่
ไม่ได้เขากินไม่ได้สักอย่างเลย
ไม่ได้เลยเจ้า
มันเจ้า
กินไม่ได้สักอย่างเลย
ไม่ได้เลยเผ็ดเพิ่นยากก็ไม่ได้
ไก่ก็ไม่ได้
แสดง
ไก่ก็ไม่
อืม
ว่าบ่อยเนาะเพราะว่า
ได้อะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้หน่อไม้ก็ไม่ได้
หมา
ค่อยได้ต้มปลาเขาอยู่เขายังมาให้กินตอนเย็น
เออ อ่ายายที่
แล้วน้ำแข็งน้ำแข็ง
ห้าม
มันมีต้มปลาค่อยอยู่ค่อยจะไปต้มปลา
ก้อนใหญ่ก้อนเล็ก
ต้มปลาต้มแล้ว
เออถูกใจอย่างเนาะเสียงหัว
เสือซื้อน้ำแข็งก้อนใหญ่เลย
เอาไปเยอะขนาดนั้นบอก
เสือซื้อน้ำแข็งก้อนใหญ่
อืม
ลุงช่างจะเตรียมชงแล้วนี้วันนี้
น้ำเห็ดออกแดงจริงๆเลย
อืมน้ำแข็งมาแล้ว
เอาเครื่องในมันเด็ดบ่
ตอนเช้า
ย่างแข็ง
มันแข็งมัน
ไปนอนอยู่บนไผ่ผ้าไปนั่งทับแผลย่ายนี่ไหม
เอาเยอะ เอ้ยพลนากระมูแน
ว่ามีฟังเนาะ
อ้าวค่อยรู้ดีว่าค่อยเป็นยังไงค่อยรู้ดี
่โอ้
รถรู้ดีแหละไปนั่ง
อยู่
เออ
ทับก้นเจ้าของเนี่ยมันก็ปืนเก่าๆไปนอนนอน
โอ้ยเพิ่นก็อยากนั่งอยู่กับหมู่นะลูกเอ้ย
ไปนอนหนีบนอนตะแคงพูน
ค่อย แล้วค่อยจะไปนอนเองค่อยถ่ายคลิปนี้ก่อน
โอ้ยอารมณ์
อืม
แล้วค่อยแจ้งจะกลับไปนอน
ย่าเอากล้องจอมาเนี่ย
ก็บอกให้ย่าไปพักผ่อนทำไมย่าไม่ไปพัก
เอายากล้อง
บอกยากยากห่วงแต่คลิปนี้เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องลุกนั่งอยู่นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละ
เป็นไรเนาะมัน
ไป
นั่งแล้วมันจะเจ็บ
นอนปืนดาก
นั่งอยู่
นะ
นั่ง
พัดลมเป่าอยู่บนไป
มันเจ็บแผล
เพราะว่าเดี๋ยวจะมาส่องมาทางที่
นั่งแล้วมันเจ็บแผล
ข้าจัดการเห็นกอเตาขึ้นเลยเอาแล้วมาย่างเนี่ย
<laughs>
เอามาตากมันจะแห้งไว้แผลจากนั้นตุ๊ก
ให้แผลแห้งไว
ค่อยมาค่อยอัน
กินไว้
อืม
นั้นอยู่ค่อยโฮมอยู่ตอนเช้านะตู้น้ำอุ่นโฮม
อืม
ไปไปไปแล้วมาบุญไหว้น้ำเขา
เอ๊ะเพิ่นอยู่ด้วยน้ำนี้ลุงเอ้ย
ไปซื้อน้ำแข็งมาแล้วตรงนี้
คือกระติกเบาถ้าซื้อน้ำแข็งน่ะ
เออก็เหมาร้านเขามีแค่นั้นแหละ
บอก
อืม
พืชอยากจะบอก
อันนี้คือจะแกงอะไรบ้างเนี่ยแม่แม่ครัว
โอ้มีเมนูเด้อหลายเมนูเด้อบุนี่
อันนี้แกงเห็ด
หม้อนี้แกงเห็ดแม่หม้อนู้นแกงไก่
ไม่ผ้าบ่
ปาดเอาเป็นดอกเลยบอก
เหรอ
บ่ผ้า
เอามีดมา
พาพา
ข่อยก็ว่าอยู่
ผ้านั่นแหละ
เออ
เสือเอามีดมา
มันไงมี
พี่แอน
นี่ยังไม่ว่าง
พี่แอน
เออ
ดูดิช่องใหญ่เขาตั้งช่อง ตั้งดอกลำโพงเหรอ
ทำไม
เบิ้งให้แน่ เบิ้งให้แน่เอาค่ะย่า
เอาทีละอัน
เออสองมันไงก็ เห็ดอันนี้มันดอกนาดีเนาะ
อืม
อืม
เฮ็ดนี่พิษท้องที่สุดเลยไปกินนะ
อ่ะพอเรา
อย่าไปกินมันเลย
พอเราล้างเห็ดอะไรเรียบร้อยแล้วก็
เพื่อไปกินช่องฟืนช่องฟืนนี่โอ้ยอย่าไปเฮ็ดมัน
ได้เวลานะมาปรุงแล้วมาแกงแล้วตอนนี้
เลย
อืม
ค่อยแตะไม่ได้นี่แหละสองค่อยยังไม่ได้พาแต่เขาก็แตะไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เอฟ ซี ไม่ต้องตกใจนะเพิ่นไล่มา
ไม่มาหน้าแรง
ไปได้ป่ะ
โอ้หอมอะไรอ่ะ ได้กลิ่นหอม
หอมเห็ด เห็ดไข่ หอมเห็ดตะไคร้นี่
ใหญ่ๆก็ใส่ทั้งใหญ่ไม่ได้เหรอย่า
ใส่ได้
แต่มันกินยาก
อืมแต่ว่าเวลากินน่ะมันยาก
อืม
อืม
ดอกแข็งเนาะดอกนาก็
แล้วไอ้อะไรนะทัพพี
อ่าพอ
อ่ะโกยเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใส่ละครับพี่น้อง
อ่ะนะคะนี่
ในกระมัง
หัวเราะยังเป็นไร
เอามาย่างลุงป้าปลาร้านัวอยู่ที่ไหนสูตรเด็ดสูตรความอร่อย
อยู่กระปุก
นี่ ในตะกร้านี่กระปุก มีขวดเดียว มีขวดเดียวเนาะ
มีขวดเดียว
จังว่า
มีอยู่ในบ้านอีกสามขวด
ไปเอามาจ้ะ
ในบ้านคือ
ในบ้านตาแล้ว เดี๋ยวดูน้ำก่อนค่อยเติม
ใส่ได้ก็ได้ไอ้ มันมีอีกหนึ่งกระปุกก็
ปลาร้า
ใส่ต้องกินซะขี้ข้านเห็ด
เพื่อสิมาปิ้งสิ
อันนี้บอก ก็ที่บ้านนั้นใช่ไหมเสียมค่อยอยู่แบบนั้น
หนูก็จำไม่ได้รู้เสียงยานะ
อันนั้นอันใหม่นั่นแหละเพราะมันใหม่
น้ำเดือดแล้วมั้ง
แล้วได้เอามันไปเสียหญ้าแต่ละเออ
เดือดแล้ว ทานไหนแล้ว ใส่ทาน
ต้องได้ไปเสียหญ้าหน้าบ้านเรา
เอาใส่ใส่ไว้นะน้ำกำลังอยู่เนี่ย
บ้านเราหญ้าโลก
น้ำกำลังเดือดมาลงเลย
ตอนนี้ก็นั่งรอนะ นั่งรอความแซ่บความนัว
โอ้หอมผักอีตูก็หอม
อืม
ก็เลยแล้วมันฝา
ตัวมาแล้วเนอะอยู่ในกระมัง
ต้นเด็กฝาเนี่ย
ฮะเป็นไงในกระมังล้างเรียบร้อย
เด็กฝา
ต้มไก่แกงเห็ด
หิวนี่มัน
ส้มตำ
มันอะไรเยอะมันแม่เหมือนะมัน
เป็ด ต้มหน่อไม้โอ้แซ่บ
เอาอาทิตย์นั่นน่ะ
พอไหมย่า
อาทิตย์น่ะมันงอนเลย
ปลาร้าพอไหมถ้าไม่พอก็โทรหาป้า
ช่วงนี้ก็ย่าก็ได้
มันน่า
แล้วกัน
นั่งมองก่อนเด้ออย่าทำอย่างเด้อ
ฟาวแล้วกัน เอ็ดงานเรียนแต่ต้นมัน
พอ
อ่าพัก
เออ
ไหมเนี่ยพอไหม
ผ่อนพักผ่อนนะฮะ
ถามแม่ครัวเขา
แม่ครัวพอไหม
พอละมั้งเพราะว่าตำบักหุ่งก็บ่ได้หลายปานใด
นู่น
ตำมะคุ้งอีกใส่แกงเฮ็ดอีก
พออยู่ดอก
ใส่แกงเห็ด
แกงเห็ดเอาในกระปุกนะ
กระปุกนั่นก็เสื้อแกงเย็นเอากระปุกก็ได้
เออ
ปลาร้าก็ได้
อืม
เอาไม่ต้องอันนั้นก็ได้
แกง
มันไม่ได้รสชาติถูกต้องไง
มันสุกเด้
จะได้พิสูจน์น้ำปลาร้าแบรนด์
แบบเส้น
มันอยู่ตรงไหน
ให้โทรถามไอ้ป้าให้ย่าโทรถามย่า
จ้าโทรถามป้าที่อยู่ตรงไหน
อะไรปะ
แต่หนูเข้าไปเอาเอง
ลุงบอกลุงไม่ได้เก็บ
นายังไม่ได้ออกฮะ
ให้โทรถามป้าลุงบอกลุงไม่ได้เก็บ
โอ้ยเอาเอามาแต่สบาย
ของนิตยานั่นแหละ
ต้องไปเอาที่ตอนนั้นนะเอาไปเอาที่ไหน
ของนิตยา
รุ่นนี้ก็ไฟได้เลยนี่
อะนะ
เออ
เออ
นู่นในร้านกาแฟมาจากชุมแพ
ครับ โทรหาเพื่อนแล้ว
จ้าจ้า
ลูกใหญ่
รอกับเพื่อนสามสาว
ยื่นอันเคียงมาให้ค่อยนะ
ยื่นยื่น
ๆลูกใหญ่ๆโต
วางไปวางไว้
เอาลงไปฟัง
ๆนี่นะฮะคุณผู้ชมดูนะครับเบื้องหลังการแกงก็จะมีกล้องอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว นะครับไม่ได้กลัวกันเลยว่าอยู่มุมเดียวกันเนาะเออ
อัน เออต้มละได้มาแม่มาแกงมาต้มแม่
อาพีเอ
นะครับ
มาเอาคลิป เฮ้อ
ชีวิต YouTube นะฮะ
เราไปกับ น้ำมนต์
ตั้งเรียงแค่
อันแล้วแล้วประเดะอันนั้นนะยูซิเลอร์อีว่าประเดะลุงป้านะ
ทานกำลังกล้าเลย
เออยูซิเลอร์
กำลังเดือด
ยูซิเลอร์ โค
กูอีกแล้ว กูอยู่ไหน
ไม่ขวดขวดที่สองขวดแรกมันจะหมดแล้ว
โคที่สอง
ป้าบอกว่าเหลือแค่นี้ไม่ใช่หรอ
อืมค่อยได้ยินว่าเหลือเท่านี้นะ
เออคอยบอกว่าเหลือแค่นี้
เอามาสี่ขวด
ไม่เออมันอันโคตรอื่นไหมโคตรนี่มันจะหมดแล้วเลยถามอยู่ว่าโคตร
เอาเหรอ
ทุกมื่นนี้อยู่ซิเลอร์ ตาสลากเอาเนาะ
ให้เดี๋ยวเสือจัดการเองให้ย่าไปหยิบมา
อยู่ในเฮิรน
แล้วอยู่ใส่ละคน
อ๋อโอเคโอเค
stop แล้ว
ลงโลด
โอเคโอเค
ไอ้ระบบ
แปดสี่เก้าแล้ว
ลงแล้วเดี๋ยวจะเอา
นัวพี่น้อง
นี่ดอกไม้หน่อขาวๆอวบ
อืมมีแต่
ๆว้าสีชมพู
สีชมพูอองตองเลย
โอ้ ไม่เป็นอย่างนั้น
มันเป็นสีแดงสีนั่นแหละมันเอาแต่
เหรอมันออกสีแดงเห
แดงข้างกะลีเด้
เหมือนน้ำหมากเลยเนาะ
รอ
แดงออกสีชมพูเลยไหม
ว้า
นี่นะคะคือเห็ดน้ำหมักเห็ดน้ำหมัก
นี่เห็นไหมพอเราปิดฝามันก็จะเดือด
อืม
เห็ดน้ำหมัก
เห็ดน้ำหมากน้ำหมากจริง
ภาษาเปิดนั่นให้ดูหน่อย
หืม
เปิดให้ดูแป๊บนึง
ๆนี่บอก
ใช่ อันนี้ก็บ้าต้มไก่ต้มไก่
อันนี้ ต้มไก่ มาตักออกมาเป็น
ต้มไก่อ่ะ
เอาเอา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ